อันนี้พี่นาไม่ทราบเลย น่าจะเป็นความลับสุดยอดทางการทหาร คือการยิงนุกเนี่ยเสี่ยงมาก แต่ว่า อิหร่านก็ต้องคิดคำนวณว่าการยิงเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างจบหรือเปล่า กรณีนี้ไม่จบ ยิงนุกแล้วจบเนี่ยคือสงครามโลกครั้งที่สองตอนที่ญี่ปุ่นยังไม่ยอมแพ้ ตอนนั้น ฮิตเลอร์ ฆ่าตัวตายไปแล้ว ฝั่งยุโรปเนี่ยสงครามจบแล้ว แต่ฝั่งเอเชียแปซิฟิกยังไม่จบ เพราะว่าญี่ปุ่นยังไม่ยอมจำนน จนฮาร์วีย์ทรูแมนผู้นำสหรัฐต้องสั่ง bomb ฮิโรชิมากับนางาซากิแล้วจบ เพราะว่า มันคือเป็นครั้งแรกที่โลกเห็นนิวเคลียร์แล้วใช้นิวเคลียร์ยุทธศาสตร์ คือนิวเคลียร์แบบใหญ่อะที่สร้างความเสียหายแบบมหาศาลมาก แล้วญี่ปุ่น ไปต่อไม่ได้ละไงก็ต้องยอมแพ้ กรณีของอิหร่านถ้าใช้เนี่ย อิหร่านให้เดาเอานะ น่าจะมีแค่ นิวเคลียร์แบบยุทธวิธีอะนิวเคลียร์ขนาดเล็ก เพราะว่านิวเคลียร์ขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องมีเครื่อง เอาไปฮะจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง หรอ อิหร่านไม่มี หรือว่าฐานยิงนิวเคลียร์ แบบที่เกาหลีเหนือกำลังพยายามทำ ก็ยังไม่มีรายงานว่าอิหร่านมีถึงขนาดนั้น หรือถ้ามีก็ถูกอิสราเอลทำลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นการจะส่งหัวรบนิวเคลียร์แบบยุทธศาสตร์ไป ถ้ามีนะก็ลำบาก ถ้าใช้เนี่ยแล้วเป็นแค่หัวรบทางยุทธวิธีเนี่ย ก็ไม่จบ เพราะมันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือนิวเคลียร์มันเป็น red line ใช้แล้วเนี่ยโลกคงไม่ปล่อยไว้นะสหรัฐคงไม่ปล่อยไว้ เพราะว่ามันคือการข้ามเส้น ให้พี่นาเดาเอานะว่าการที่ผู้นำสูงสุดอิหร่านประกาศว่าการสู้รบได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ย คงจะเป็นการใช้วิธีการอื่นๆมากกว่า เมื่อกี้ที่บอกว่ายังมีสองทางก็คือหนึ่งจริงๆแล้วอิหร่านเนี่ยมีคลังขีปนาวุธในคลังเยอะมากนะ น่าจะเป็นหนึ่งในชาติที่มีคลังอาวุธ ในรูปแบบของมิสไซล์เยอะที่สุด ชาติหนึ่ง ก็ระดมยิงเข้ามา อิสราเอลจะรับได้ กี่วัน เพราะสกัดมันก็แพงใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดสหรัฐเข้ามาแล้วถล่มอิหร่านปั๊บเนี่ย อิหร่านมีทางไปตรงไหนอีกได้บ้าง ก็มีช่องแคบฮอร์มุส มีช่องแคบบับอามันเดบ แล้วถ้าให้เดานะอิหร่านก็คงพยายามที่จะเจรจาหรือคุยกับประเทศในตะวันออกกลาง กลุ่มประเทศอ่าวซาอุดิอาระเบีย กาตาร์นะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ให้เข้ามาเพื่อเป็นตัวช่วยถ่วงดุล แล้วก็หาทางออกให้ นิวเคลียร์น่าจะเป็น หนทางสุดท้ายนะ แต่ว่าตอบคำถามตรงนี้คือถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ ไม่จบนะ ยังไงอิสราเอลสหรัฐก็เอาคืน